พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงพี่น้องพี่น้องเฮาผู้ใดนะครับหาอนาคตแม่พันธุ์ อนาคตพ่อพันธุ์นะครับ กระดูกโครงสร้างใหญ่ๆพี่น้องเฮา นะครับช่วงนี้เป็นตะเก็บตะเลี้ยงพี่น้องครับมันบ่ได้ราคาเวอร์วังอลังการคือสมัยตะกี้นะครับ แล้วตัวควายนี่ผมว่าสมเงินพี่น้องเฮานะครับเพิ่นสิเปิดจักตัวราคาสิเป็นจังไดมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับบิวครับ
วันนี้มีจักรายการเฮามื้อนี้
มีอยู่สามรายการได้
สามรายการเนาะ
ครับอนาคตพ่อพันธุ์แม่สาว แล้วก็แม่ลูกครับ
แม่ลูกนะครับ
ครับ
โอ้มื้อนี้มีแต่ตัวถือว่าใส่ได้ดีเนาะ
ครับ
อ่าที่อยู่ครับ
ที่อยู่อยู่บ้านกุลังครับตำบลกุลังอำเภอกุลังจังหวัดมหาสารคามครับเบอร์โทรกะศูนย์เก้าสาม หนึ่งหกหนึ่งเก้าสามศูนย์เก้าครับบิวครับ
ศูนย์เก้าสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าสามศูนย์เก้านะครับ
หกหนึ่ง ครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ
เป็นทางเบอร์โทรเบอร์ไลน์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับเฟซบุ๊กกะภูมิใจควายไทยครับ
ภูมิใจควายไทยพี่น้องเฮาเป็น
ครับอ้าย
เฟซบุ๊ก เพิ่นนะครับไปติดตามได้นะครับถ้าเทื่อเพิ่นอัปเดตควาย เห็นก่อนช่อง YouTube พี่น้องเฮานะครับเพราะว่าเพิ่นเป็น เฟซบุ๊ก นะครับส่วนตัวพี่น้องครับเอาตัวแดงแห้งมันเลยเฮา
ครับอ้ายตัวนี้เป็นลูกสาวช้างอุดรครับอ้าย
ลูกสาวช้างอุดร
ครับอายุสิบแปดเดือนครับ
ปีครึ่งเนาะ
ครับ
สิบแปดเดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับปีครึ่งสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ สูงร้อยสี่สิบสามครับอ้าย
โอ้ ว่าปีครึ่งร้อยยี่สิบสามมาดีแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยลูกช้างอุดรตัวนี้นะครับ
ครับอ้าย แต่ว่าขานี่ขากำนังนี่ไร
กระดูกดีข้างเนาะ
ครับมันเลี้ยงธรรมชาติไหมอ้าย
อืมเป็นลูกช้างอุดรที่หนังหลายเนาะ
แม่นครับ
เนี่ยพี่น้องเฮาเบิ้ง
ย่าน ย่านไปเบิดเหรอครับ
เบิ้งเลยเด้อครับเด้อพูดนะ
ไว้จับให้เพิ่นมึงเนี่ยหนัง
เบิ้งหน้าเอิกนะครับ
ต่างข้อมัน
พูดนะเบิ้งข้อเบิ้งหน้าเอิกพูดนะ
หนังหลาย
ว้าหนังหลายเด้อพี่น้องเด้อ หลวมๆนะครับ
หนังหลายขาหลาย
แข้งขาใหญ่
ครับร้อยห้าสิบขวบหมดแล้วคุ้ยแม่นี่
พูดนะปีเครื่องร้อยสี่สิบสามแล้วพี่น้องเฮานะครับเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับตัวนี้เฮาเปิดแพงบ่
ครับ เปิดบ่แพงได้ผมเปิดไปสี่หมื่นครับ
วะ
เปิดไปสี่หมื่น
สี่หมื่น
ครับ
อ๋อ
ปันพี่น้องครับ
โอ้เบิ่งเบิ่งพี่น้องเฮา
บ่มีตำหนิหยังเลย
เบิ่งหนังพี่น้องครับเบิ่งหนังหมองนี่
บ่ต้องห่วงเลยครับสูงแท้ใหญ่แท้ครับควายแม่นี่ ราคากับพ่อซื้อพ่อเจ็บครับ
เนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นครับแม่น
ช่วงนี้นาเก็บนาเลี้ยงเลยพี่น้องเฮานะครับเงาหางไงพี่น้องเฮาลูกช้างอุดรตัวนี้เงาหางไงบันท้ายถือว่าดีนะครับ
ครับ ครับ ครับบ่เสียก็รับประกันดีดีให้พร้อมครับควายแม่นี่
รับประกันดีเอ็นเอรับประกันสายเลือดให้พร้อมนะครับ
แม่นครับผมเอามาจากฟาร์มใหญ่เติบอยู่
มาหันหน้ามาบัดนี้ไหม โอ้อัตลักษณ์ไหม
มันเป็นควายหมอพร้อมครับอยู่ทางมุกดาหารครับควายตัวนี้
อืม
ครับเป็นลูกช้างอุดรครับของแท้ครับ
เบื้องเบื้องหน้าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อหัวโหนกนุ่นนะครับอัตลักษณ์เพิ่นตาแต้มยางใหญ่พี่น้องเฮาตาแต้มแก้มจ้ำข้อนี่อ่องนะครับสองอ่อง อ่าแต่ว่าควายตัวนี้นี่เพิ่นเป็นสีดอกเหล้าพี่น้องเฮาก็เลย ทายไก่อาจสิบ่เห็น
ครับควายมันเลี้ยงธรรมชาติครับมันเป็นจังซี่ล่ะ
พุ่นน่ะเบิ่งในเปียงอ่องข้อเพิ่นพุ่นน่ะ ขอดหูมับพี่น้องเฮาเบิ่งตาแต้มยางใหญ่นะครับ สี่หมื่นซื่อๆนี่
แม่นครับเปิดไปสี่หมื่นก็ต่อรองได้อะไอ้
ต่อรองได้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมก็ไปส่งคือเก่าครับ
ส่งให้ฟรีอีสานเฮาคือเก่าแต่ว่าไกลๆก็ส่งได้คือเก่า
ครับ เอาหนาลงหน่อยเถอะหนาหนางามๆเลยหนาหวาน
ทางเขาเปิดดีเนาะ
ครับน้ำนม
ขั้นซ้อนผลตัวนี้
<coughs> ฟันน้ำนมเหียนๆบ่เป็นตะลุดยากดอกแนวบักช้างอุดรช้างอุทัยเขียวมันหลุดยากตัวครับ
แมนแมนเนาะเนาะ
กล้วย
ควายรุ่นนี้นี่มันควายสายสายสร้างนี่
ครับ
สร้างอุทัยนี่มันอยู่ประมาณสามปียังล้นเนาะ
แม่นครับสามปียังล้นครับคือจังของไอ้เยี่ยวครับสามปีครึ่งยังล้นครับ
เออคิดว่า อ่า ส่วนมากเห็นมันก็แล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ตัวเนาะ
แม่นครับแล้วแต่พันธุกรรมแล้วสายเลือด
อืมอืม
พ่อแม่เพิ่นแนวพ่อแม่เพิ่น
ป้าดหนังตัวนี้ไหม โอ้เขาสเปกเลยพี่น้องเฮานะครับเป็นควายกระดูกใหญ่สูงดีแล้วก็หนังหลวม
ครับสูง สูงบ่ตัวตาเลย
เอาแบบนี้ไปเลี้ยงพี่น้องเฮาเอาควายจ้อยกับแม่นว่าจ้อยโพดนะครับอันนี้มันพอดีพี่น้องเฮานี่เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงธรรมชาติ
แม่นครับ ราคามันก็พอฟัง
พูดน่ะ
ราคาพอซื้อเก็บครับ
เนาะ เอาเหมาะสำหรับผู้ใดที่เอาพัฒนาต่อพี่น้องเฮาเนี่ย
สูงแห้ง
สี่หมื่นซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อห้องเด้อ
ครับบ่มีตำหนิหยังจักแนวครับผมรับประกันตำหนิให้ครับ
เอกสารเฮามีบ่
เอกสารบ่มีได้แต่ว่าก็ตามได้อยู่ครับ
ตามได้อยู่เนาะ
แม่นครับ
คือความชัดเจนเฮามีให้เนาะ
แม่นครับผมรับประกันดีๆเลยครับนี่ควายแม่นี่
น่าเอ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 า
คือว่าผมก็ซื้อมากับของแท้คือกันครับ
นั่นนะครับ เบิ่ง บ่ยากพี่น้องเฮาเบิ่งโตเบิ่งตนเลย
แต่ว่าตามได้แล้วผมโทรไปบอกเจ้าของเพิ่นตามได้คือกันครับ
อ๋อเอา
แต่ผมก็ซื้อว่าสายตาเลยนะ
เนี่ย
ควายซื้อเอาเนื้อผามันนี่แหละ
สุมือนี่เนาะ
ครับ
ตามนี้บ่มี
บ่มีครับไอ้
ส่งฟรีอีสานส่งได้ทั่วไทยพี่น้องเฮาสี่หมื่นบาทลูกสาวช้างอุดร
ครับ ไกลกับส่งครับว่าถ้าเฮามีค่าน้ำมันคุยกันครับ
นะไปย่างเขาคอกได้เมื่อยป่ะนี่ย่างย่างซิ่วยาวจักหน่อยให้พี่น้องได้เบิ่ง เออพูดนะ โอ้ ขาไหม
ไม่คอนี่ไหมคอนี้
พูดไหมขาไหมมา
ขาเหี่ยวครับขาเหี่ยวขาใหญ่นะฮะ
เอาพี่น้องครับบานนี้เบื้องชุดที่สองนะครับเป็นแม่ลูกพี่น้องเฮาเอารายละเอียดมาเลยครับ
ครับตัวนี้เป็นแม่ลูกครับลูกช้างอุดรครับลูกตัวผู้ครับ
อ่าแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ
เพิ่งออก แม่นครับเพิ่งออกได้สามอาทิตย์ครับไอ้
สามอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
หอบแต่ขามาเกิดกับเขา
แม่นครับ
ดอกเขาพี่น้องเฮา
แม่เพิ่นนี่เป็นลูกเป็นอันลูกใหญ่หางหน้าครับผู้เจ้าของก็ว่า
ไง แม่เพิ่นเป็นลูกสาวของใหญ่หางหน้า
แม่นครับ
โอ้เพิ่นสูงเท่าใดนี่เหรอ
สูงร้อยสี่สิบสองครับไอ้
ร้อยสี่สิบสองเพิ่นได้ยักได้ยักลูกเหรอครับ
กล้วยชุดนี้มาได้อุทัยได้กล้วยตัวนี้ได้ลูกสี่ตัวครับดีแล้วครับตัวตัวที่สี่
อ๋อลูกตัวที่สี่ยังน้ำกลนเนาะ
ครับไอ้
อันนี้คืออันนี้คือเอามาเฮามาจากอุทัยธานีเลย เป็นลูกสาวของใหญ่หางหน้าแม่เพิ่นเนาะ
แม่นครับผู้เจ้าของ แม่นครับผู้เจ้าของไปซื้อมาจากอุทัยธานีครับ
อืม โอ้เต่าเต่านมทานนมใหญ่เลยไหม
ครับลูกลูกนี่ก็ทับ
ป้าดตัว
โครงการครับ
โอ้ ป้าดตัวพี่น้องเฮาสามอาทิตย์ติ
ผสม แม่นครับ
<laughs> สำกล้วยสองเดือนแล้ว
ดอกเขาใหญ่ครับดากมันหนึ่งขึงยังวะ
ตัว
น้ำนมดีดี
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ครับ
คักขนาดเลย
บ่บ่มีตำหนิครับประกันตำหนิครับ
บัดนี้ราคาเฮาแบ่งพี่แบ่งน้องจักบาทอีกตัวนี้
ผมเปิดไว้ สามหมื่นเก้าครับไป
ฮะ
สามหมื่นเก้าพันบาทครับ
เป็นไรพี่น้องเฮานะครับเอาจังสี่พี่น้องครับเอาจังสี่เดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ฟัง โอ้ลูกมันห่อนเนาะ
ฮัลโหล
อันนี้คือเฮาเลี้ยงไปจะว่าลูกยานมพี่น้องเฮาลูกมันก็สิได้อยู่ดอกครับพี่น้องครับสองสามหมื่นบ่ต้องคิดมากคันเฮาขายลูกมันออกเหลือแม่หมื่นกว่าบาทพี่น้องก็คิดเบิ่งเอา กับสิ
แม่น้ำนมดีดีครับ
กับสิบ่ถึงกับสิบ่ถึงเหลือสิบ่ถึงหมื่นนะครับ
ครับ
แล้วบัดนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ มือใหม่อยากหัดเลี้ยงนะครับอยากลองเลี้ยงเบิ่งเอ๊ะเพิ่นว่าสาวนี่ราคามันถูกมันเป็นตาซื้อเลี้ยงมันบ่แพงคือสมัยได้จี้อันนี้พี่น้องเฮาผมแนะนำเลยนะครับ สมัยได้จี้ผู้เฒ่าเพิ่นว่าโอ้ยซื้อควายแม่ลูกซื้อเอาลูกตัวแม่เด้อมันจัง มันจังแพ้ไว้เพิ่นว่าอันนี้มันจังลดทุนไว้พี่น้องเฮาเนี่ย
หน้าหน้าโอหกนี่บ่ต้องไปซื้อเครื่องตัดหญ้าเลยครับนั่นมึงมึงมึงมันเลี่ยมผมผูกไปซ่อน
อืม
กินจนเปลี่ยนครับกล้วย
อันนี้คือธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น้อยเนาะ
แมนครับแมนได้กินกินห้ามงมหัวอาหารบ่เป็นนะครับกล้วยแม่นี่
อืม
ผมผมให้แล้ว
เป็นควายที่ชิ่งดีพี่น้องเฮาล่ำยาวนะครับ
แมน ลูกกับเขาไง
ลูกซียางน้ำก้นพี่น้องเฮา
ครับลูกกับลูกช้างอุดรอีหลีอีหลีเด้ครับ
แม่เพิ่นนี่คือเจ้าของเพิ่นว่าเนาะ
ครับ
เป็นลูกของใหญ่หางหน้านะครับแล้วก็ตัวลูกไส้นี่เป็นลูกช้างอุดรพี่น้องเบิ่งเล็บเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งหนังนะครับเบิ่งเขา
ครับ
เอาแน่นอนบ่นี่ ได้การอยู่เด้นี่ สามหมื่นเก้านี่คู่นี่
ครับ
พี่น้องขึ้นเบิ่งเอาแล้วห้องที่ซื้อๆนี่เนาะ
เป็นสายอุทัยครับ แม่นครับห้องซื้อครับ
ตัวใดได้พี่น้องเฮานี่
ตัวใดครับ
อ้าวอ้าวอ้าวเอาแท้ที่เฮาเอาแท้ที่เฮาฮะเอาแท้ที่เฮา
มันมัน มันมันเป็นแต่ซื้อเก็บอยู่ครับเพราะว่ามัน มันพ่อเลี้ยงไงกล้วย
อาดหนังแม่ปื๊ดหนังแม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันหาหม่องเศร้าหัวมันฮ้อน โอ้เลี้ยงมีหุยเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะ
เออถ่ายดีดีหลังดีต่างหาก
อาดโถเอาควายฮ้อนพี่น้องเฮาเรียบดีเนาะแม่เพิ่นเนาะ
เล็บดีเล็บกบเล็บกะลาดีครับ
อ่าเรียบกะลาดีนะครับแล้วก็ลำยาวพร้อม
หางยาวหางตกลางดี แมนครับ
สันหลังตรงดีนะครับ
ครับนาโนกเขาวงเขาก็งามครับ
ได้การเด้อพี่น้องเด้อเอาหาเลี้ยงพี่น้องเฮาราคานี่บ่แม่นสิมีแต่ตัวแพงๆเด้ ตัวแบงพี่น้องกับแบงอีหลีนะครับเบิ่งแน่แม่ลูกสามหมื่นเก้าพันร้อยสี่สิบสองพี่น้องครับพุ่นน่ะลำยาวพร้อม
ครับ แมน ครับ ว่า
ไปเขาควักไหม เบิ่งแน่สามหมื่นเก้าวันนี้ไหมโอ้ย
ครับ ไปลูกไปเดี๋ยวมาลูกมามันลูกนอน
โอ้ดิตัวควายหน่อยมันห่อน
มันฉลาดกว่าห้องตัวมือ
ยังวะ เอาพี่น้องครับบานนี้เบิ้งตัวสุดท้ายของรายการนะครับอนาคตพ่อพันธุ์นะครับโครงสร้างสูงใหญ่นะครับ หัวยกปานงูจงอางพี่น้องเฮารายละเอียดมาเลยครับ
ครับตัวนี้เป็นลูกชายดาวสยามเข้าไป
ลูกชายเจ้าดาวสยามนะครับ
ครับ กับแม่หางอ่าแม่กล้วยหอมครับลูกใหญ่หางหน้าครับ
แม่กล้วยหอมเป็นลูกสาวของใหญ่ห้างนากล้วยหอมนี่ใหญ่ปานไหนล่ะครับ
ครับ กล้วยหอมร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบด้วยพี่น้องเด้อแม่เพิ่น
แม่นครับใหญ่แม่มันใหญ่หลี
ไอ้นี่เฮาตั้งซื้อให้ไปนี่
เพชรรุ่งเรืองครับตัวนี้
เจ้าเพชรรุ่งเรืองพี่น้องเฮานะครับ
ครับส่วนสูงสูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
โอ้ยโครงสร้างไหม
สิบเก้าเดือน
มึงเนี่ย เบิ่งหางเพิ่นนะครับ หางหลายขาใหญ่พี่น้องเฮา พูดนะ โอ้แข้งขา
ครับ
เรียบเรียบดีโพดพี่น้องครับ หน้าตาพี่น้องเบิ่งกันเลยนะครับความรอของเพิ่น กำลังถือกหญ้าอ่อนพี่น้องเฮา เบิ่งในว้าตัว
ดูขาไง
ขากับเล็บเพิ่นนะเนาะ
ครับ
โพดโพอีหลีพี่น้องเฮา
ค่อยเลือกค่อยลามดีครับเลือกลามดี
เบิ่งในพี่น้องเฮา
หนาคม
ตัวนี้บ่แม่นควายชิงม้าเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นควายลำม้าเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นควายโพนนะครับควายทองปรากฏเอ่อทองเรือสำเภาพี่น้องเฮาผู้เฒ่าโบราณนะครับหรือว่าปาดทางอุทัยธานีเพิ่นว่าควายจังซี่สีใหญ่สียักษ์นะครับ
ครับ
นี่เลยก็จื้อความเพิ่นมาเว้ามาว่าดอกพี่น้องเฮา นี่ก็ได้แต่ว่าตัวอยู่บ้านผมก็ จังซี่ละน้อยๆก็ได้ขี่โผล่ๆจังซี่ละ
ครับ
แต่ว่าขากระดูกกระเดี่ยวเพิ่นโอ้
แม่นครับกล้วยอุทัย
ตัวนี้มาดีพี่น้องเฮา
ต้องเป็นทรงนี้ครับกล้วยอุทัย
เบิ่งแน่
มันใหญ่มันสิเกื้องยิง
โอ้ได้การได้การได้การ ลูกไส้ดาวสยาม
แม่นครับอ้าย
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดแล้ว
ครับซ้ำร้านเหรียญ เสียนอุทัยตัวนี้
อืม
ครับ ร้านอันทองคำบ่ร้านทองคำ
ครับครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นหลานเจ้าทองคำเป็นเหรียญของแสนอุทัยเนาะ
แม่นครับดูแข้งดูขาดีแห้งคอขาแข็งแรงดีครับเล็บสวย หน้าโหนก
เขาขั้นซ้อนหัวโหนกนุ่น
แม่นครับใหญ่ตัวนี้ใหญ่
พูดนะเบื้องในเบียง โอ้ย
ใหญ่บ่ตัวตา คุ้ย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน พูดหน่อยไหม โอ้รอเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้รอรอรอได้การอยู่เท่าไรตัวนี้แบ่งพี่แบ่งน้อง
เปิดไปห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
<laughs> โอ้ยไอ้เมื่อยนำราคากล้วย <laughs> โอ้ย
ตะกี้เนาะไอ้เนาะตะกี้เนาะบางช่วงคนเรียนหาหลายๆเนาะ
ไป สองแสนย่างไปเกี่ยวเข่าเรียนอยู่พุ่นแล้ว
จังซี่ แม่นครับ
บ่ได้หัวซ่าแล้ว โอ้แต่เดี๋ยวนี้ก็ตามว่าแล้วเนาะ
ส้ม แม่นครับ
ก็ยังว่าล่ะตามยุคตามสมัย
ครับข้วย
ก็ดีนะครับสำหรับเกษตรกรเลยผมว่าดีสำหรับ
ข้วยเถิกผมหลายซื้อเด้ไอ้ข้วยเถิกผมหลายซื้อผมเลยเอามาปั่นครับมันใหญ่อีหลีครับข้วยตัวนี้
อืม เบิ่งแน่พี่น้องเฮา
มันก็เป็นตาเมืองพร้อมมันใหญ่บ่ตัวตานะข้วย
ครับ
ดูกหนาเนาะดูกหนา ท้ายก็เลิก
อืม
ตัวกะลามหางกะยาวหน้าก็คมโอ้ยน้องก็ ทำนี่เนาะข้วย
มันมันก็ถือว่าได้ครบดีเนาะ
แม่นครับ
หน้าคมเขาเปิดนะครับเขาขั้นซ้อนพร้อมพี่น้องเฮา
ครบสูตร
ได้ความรอได้ครบเบิดเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ครบสูตรพอพันเลยครับนี่
พุ่นน่ะ
ทั้งหนา
เอ้ยเป็นเรียบแข้งเรียบขาน่ะดีโพดพี่น้องเฮานะครับ
อันซื้อไปแล้วใหญ่เจนเทินเจนเทินขึ้นมันบ่ผิดหรอกครับควายราคามันก็พอซื้อผมว่า
มึงเนี่ย
ควายถึกผมหลายซื้อ
โอ้หนาไหม
ผมเลยเอามาปั่น
แน่นอนแน่นอนแน่นอน หาหมื่นกับเก้าพันบาท
ครับ
ห้องก็ซื้อนี่
ห้องซื้อครับผม
พี่น้องเฮาเอา
ผมอยากให้มาเมืองตัวจริงหมดแล้วครับควาย
มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งเอาเด้อใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่บ่ตัวเลยใหญ่บ่ถิ่มเลยตัวนี้
ครับ ครับ
พูดน่ะ โยกเชิดดีหัวเบาพร้อมทรงดีพร้อมตำนี้บ่มีเลยพี่น้องเฮา
ครับบ่มีตำหนิครับประกันสายเลือดพร้อมครับ
ป๊าดตัว โทษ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  โอ้ ได้การได้การตัวนี้ เบิ่งได้เพียง
มีแต่ผู้ว่าสิมาเด้ยังบ่ทันมีผู้มา ควาย
เพิ่นบ่ทันเพิ่นยากเขาอยู่เพิ่นก็เดี๋ยวนี้กำลังไถหุดหน้า
ครับ
<laughs> เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเน้นชมตัวจริงเนาะ
แม่นครับ
อ่าห้าหมื่นกับเก้าพันบาท
เก้าเก้าพันบาทครับต่อรองได้ครับ
ส่งได้ทั่วทงส่งฟรีนี่อีสานนะครับแล้วก็ส่งส่งได้ทั่วประเทศเลยพี่น้องเฮา
ครับ ครับ
พูดนะไกลๆคุยกันพี่น้องครับ
ครับ
โอ้
ก็ก็ขอบบุญขอบคุณเอ่อ เอฟ ซี ครับ
ครับผม
พี่ชายอิสระทางเอ่อ แจ้งสนามนางครับพี่ชายเพิ่นก็มาเมืองเอาเพิ่นก็มามักเจ้าไม้เพิ่นก็ปิดไปครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ท่านนายกครับท่านนายกทางกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม
เพิ่นมาเห็นเพิ่นก็มาเอาแม่ลูกแม่ท้อง ไปครับก็ขอให้ถูกโชคมันๆกับค้ำมุนคูณครับควายเอาไปมันมันบ่ผิดจักตัวครับใหญ่คู่ตัวครับควายผม
อืม เอา ก็ ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ที่เขาผู้เพิ่นเขามาเบิ้งคอกมาเห็นแล้ว
ครับ แม่นครับทั้ง
แล้วก็เพิ่นก็แบ่งแบ่งไปแล้วนะครับ
ทั้งขอบคุณผู้ผู้ที่สนใจครับแม่ร้อยห้าสิบก็ได้ก็
ครับผม
ก็หลายก็โทรมาผมก็ว่าให้มาเมือง
อ่า ครับ
มันผมบ่มัดจำเนาะเอามาเมือง
นี่แหละดี
ครับ
สำหรับอ้ายอ้ายว่าการซื้อการขายซุมื้อนี่เน้นให้เบิ่งตัวจริงล่ะ
ครับ แม่นครับ
นะครับ
ให้มาเมืองให้มามักนำกันแล้วก็ซื้อไปเลยครับผมก็พร้อมไปส่งตลอดครับ
การมัดจำนะถ้าว่าสิมาเบิ่งนะบ่ต้องมัดจำพี่น้องเฮาให้มาเบิ่งเลย
ครับครับ ครับ
นะครับผมสำหรับผมผมวางสั่น
ครับ
ถ้าสิมัดจำนะก็คืออ่าเอาไปพอพิจารณาเบิ่งแล้วคักแล้วเอามาส่งพอเลยเดี๋ยวพอสิโอนมัดจำค่ารถค่าลาไปให้จักสี่ห้าพันสำนั้นพ่อ
ครับ
แม่นบ่ล่ะเนาะแต่ว่าคันว่าเดี๋ยวพอสิเบิ่งเด้อบ่ต้องโอนมัดจำมา
ครับ ครับแต่ว่าก็
มาเลย
มีกูแนวเรื่องผู้ว่าแจ้ไม่พอมึงเนี่ยพอสิไข่ค่าน้ำมันดอกเพราะว่า
บ่อึดมองหันน่ะ
<laughs> มัน แม่นมันยากผมก็ยากคุยผมหลาย มีหลายมีกูเดียวเองว่ะ
เออ
แต่ผู้ผู้มาผมก็อยากให้มาเมืองครับ
ครับ
ผู้มาผมอยากให้มาเมือง
อืมเน้นมาเบิ่งนี่ละมาเบิ่งตัวจริงบางเทื่อก็อาจสิบ่มักตัวนี้อาจสิมักตัวใหม่ก็เป็นไปได้
ครับ ครับ ครับ
เนาะ
ค่อยค่อยมีตำหนิหันมีก็ก็บอกกันครับแต่ว่าส่วนมากผมบอกค่อยมีตำหนิเข้ามา
เนาะ
ครับไอ้
อืมอืมแม่นอยู่แม่นอยู่
ครับหันบ่มักอีหลีอีหลีเด้บ่บ่เข้ามาหันมีก็บอกกันครับ
อ่าเอาพี่น้องเฮาฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับ
ครับ
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผู้ใดหาพอพันธุ์อนาคตพอพันธุ์ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่โครงสร้างกระดูกกระเดี่ยวใหญ่แล้วก็สายเลือดนะครับชัดเจน
ครับ
ตัวนี้นี่ ผมเห็นตั้งแต่มันจักเดือนของเฮือบิวว่างอันว่างเอาให้อายเบิ่งเฮือเจ็ดเดือนเจ็ดถึงหกเดือน
เก้าเดือน แปดเดือนครับ
แปดเดือนเนาะ
ครับไอ้
รอนะครับรอแต่น้อยได้นี่เห็นแต่น้อยๆนะครับนี่บ่ธรรมดาเลยนะครับ
ครับแม่เพิ่นก็ใหญ่ครับ
โอ้ได้การอยู่พี่น้องเฮาเอาฝากติดตามไว้อีกรอบในเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
เก้าสามศูนย์เก้าครับ
เก้าสามศูนย์เก้า
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ
โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่
ครับ
ชั่วโมง
เฟซบุ๊กอะภูมิใจควายไทยครับหันบิวภูมิใจควายไทยผมบ่ค่อยว่างนะผมมาหาตันหยาแต่ว่าหันภูมิใจควายไทยนี่เขามากก็ เป็นเฟซเฟซแฟนผมครับ
อืมเอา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 เป็นว่าถ้าสิเขามาเบิ้งควายหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดนี่คือ
ได้ตอบตลอดครับ เมียน
อ่าภูมิใจควายไทยเนาะ
ครับผันเป็นไล่กับแฟนผมตอบตลอดพอผมอยู่ไปหาตันหยาไม่ได้
อืม
ครับ
เฮานี่เป็นคือคือสิคือสิเป็นทั้งทั้งอ่าเขาเอิ้นว่าหยังก่อนทั้งเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทั้งกรรมกรคือคือเฮ็ดหมดซุแนวเนาะบิวเนาะ
ครับ เมียนี่เป็นคนเดียวครับ
ยกเว้นนับเงิน
<laughs> เสาหลักเสาหลักเสาหลัก
นับเงินนี่เฮาบ่มีสิทธิ์นับติ
บ่บ่บ่มีบ่มีครับนับบ่ถึงนับบ่ถึงแล้วดิ
บ่บ่มี
ถ้าใบลอยเป็นสีไหนก็บ่ฮู้บ่ฮู้เลย
แม่ป้าตัวเขาเคยให้บายแต่สีสีเขียวๆหน่อยๆนะบ่
เมียนอันจะกินนี่ยังเขาก็ซื้อมาโลดเขาก็ง่ายๆก็กินไปเลยจังซี่ล่ะ
อืมป้าดีได้เป็นน้องเฮา
ดีว่า
นะครับ เป็นไดใส่เงินบ่เป็นได้ไอ้นี่
ใส่บ่เป็น ตลาดสลากก็สั่งบ่เป็นอีหลีมันมันบ่มันบ่ได้สั่งสินะมีแต่บอกว่าเออซื้อนั่นให้ข่อยแหน่เมียก็ซื้อให้เลยจังซี่นะครับ
โอ้ เออโอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอนพี่น้องเฮาเอาฝากติดตามน้องชายไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่า
ครับ
เข้ามาเบิ่งได้อยู่หน้าคอกนะครับมีหลายพี่น้องเฮาเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสิบกว่าตัวพุ่นละพี่น้องครับ
ครับที่
มีทั้งแม่สาวนะครับแม่ท้องมาเลือกเบิ่งเอานะครับ
ครับที่เด็ดเดี๋ยวเอาของมาหมู่บ้านเดี๋ยวก็ให้แต่งตัวจักหน่อยเดี๋ยวผมก็ให้ไอ้ชายมาเปิดคือเก่าครับ
อ่าเดี๋ยวล่างให้เฮาให้มัน เขาเอิ้นว่าได้ก็ทำความรู้จักเนาะ
ครับครับไอ้
ทำความคุ้นเคยกับควายซะก่อนนะครับจังเขามาเบิ่งจังเขามาติดตามหรือว่าผู้ใดใจฮ้อนเขาเบิ่งก่อนได้เลย
ครับ ครับไอ้
นี่พี่น้องเฮานะครับเอาสำหรับมื้อนี้พ่อไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ